วัดพระธาตุลำปางหลวงที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง เป็นศูนย์รวมศิลปกรรมตามพุทธคตินิยมอันงดงาม ด้วยสถานที่ตั้งวัดอยู่บนเนินสูง มีพระธาตุหลวงตั้งอยู่ศูนย์กลาง สื่อสัญลักษณ์ยอดเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลแห่งพุทธศาสนาตามคติเรื่องไตรภูมิ มีทางเข้าเรียกว่าประตูโขง คำว่าโขงเป็นภาษาล้านนาหมายถึงซุ้มปราสาทเหนือประตู ประตูโขงนี้อยู่ในตำแหน่งของป่าหิมพานต์ ชายแดนเขตสวรรค์กับโลกมนุษย์ โดยมีบันไดนาคเป็นทางเชื่อม รอบโขงจึงประดับปูนปั้นรูปสัตว์ผสมในจินตนาการ ที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นสัญลักษณ์ อาทิ นาค มกร หงส์ กินรี มอม และตัวลวงที่มีรูปร่างคล้ายมังกร กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย